สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโน้ตนะครับผมสุเทพนะครับ เมื่อวานนี้ พายุเข้าหนักมากครับสังเกตจาก เต็นท์ข้างหลังผมนะครับดูสภาพซะก่อน เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ ตอนเลิกงานก็ขับรถโน้ต ลุยฝนกลับบ้านนะครับ ก็ไปเจอ พายุยังไม่เท่าไหร่ครับเลี้ยวเข้าระหว่างทางที่ผ่านต้องผ่านซอยเต็งอยู่น้ำท่วมหนักอีกต่างหากครับลุยน้ำ ขนาดรถตู้เอาผ่านข้างหน้าก็ยังดับนะครับก็ยัง ตุ้มๆต่อมๆอยู่แต่โน้ตก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับก็ทะลุออกมาถนนหัวหมากหลัง ABAC ก็ รอดมาได้ครับโดยที่ไม่ได้มีเสียงสายพานดังแต่ประการใด แล้ววันนี้พอตอนเช้าลงมาก็เลยรู้สึกว่าโอ้ดีใจมากอย่างหนึ่งครับก็คือ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆมองดีๆนะครับจะเห็นว่า มีเศษต่างๆนานาติดอยู่นะครับ นี่ พวกนี้มันก็คงจะเข้าไปอยู่ข้างในแผงแอร์ เรียบร้อยไปหมดแล้วครับถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใส่ตะแกรงเอาไว้เนาะ อันนี้เนี่ย ตะแกรงตัวนี้ก็ใส่มาปีกว่าแล้วนะครับเป็นรุ่นที่2คือเป็นรุ่น PP ผสม ABS นะครับ สำหรับรุ่นที่เป็นตะแกรงเหล็กรุ่นแรกก็3ปีมาแล้วรถคุณกบก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับสภาพดูดี อาจจะมีสีด้านไปกว่าเดิมบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ เนี่ยครับ ถ้าไม่มีตะแกรงตัวนี้ เมื่อวานตอนที่โต้คลื่นเข้ามาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเข้าไปขังอยู่ข้างในกันชนบ้างนะครับที่หน้าแผงแอร์ เพราะฉะนั้นก็สรุปว่า ถือว่าโอเคครับดีมากที่มีตะแกรงอยู่ เนี่ยครับเศษ ชิ้นที่มันโดนพัดมาใส่แล้วหลุดออกไปก็ คงจะหลายชิ้นอยู่ครับแต่อันนี้คือซากที่เหลืออยู่ซึ่งมาเห็นเอาตอนเช้า ก็ อย่างที่เห็นนะครับถ้าสมมุติว่าไม่มีตะแกรงเลยป่านนี้ก็คงจะเต็มแผงคอนเดนเซอร์แอร์ไปแล้วครับ ก็โอเค ก็เอามาให้ดูกันคร่าวๆครับใครที่สนใจอยากจะใส่ตะแกรงกันชนหน้าก็ ถามเข้ามาได้นะครับ จะคอมเมนต์ไว้หรือว่าจะทักไลน์เข้ามาคุยกันโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆที่อัพขึ้นมาจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ